สวัสดีครับที่รัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส เอาวัตถุมงคลมาให้นานาได้รับชมนะครับเป็นวัตถุมงคลของ หลวงพ่อไฉนนะครับ เป็นเหรียญ พรพ่อเพชรพรพ่อเพชรนะครับ ฤาษี ชุมทรัพย์นะครับ ว่าผมก็ได้มีโอกาส ไปประมูลรับเช่ามาก็เลยเอามารีวิวให้นานาได้รับชมนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยนะครับวันนี้ก็พามาจับกล้องส่องพระนะครับผม ก็มารีวิว พระของเหรียญของหลวงพ่อไฉนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะพาไปรับชมกันเลยครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแกจัดสร้างขึ้นก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพ่อเพชรนะครับเป็นพระฤาษีครับ นะครับ ก็จะแกะให้ดูสดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าชัดดีนะครับโอเคนะครับ ครับ เหรียญพ่อเพชร โอเคนะครับ ผมก็จะพาไปดูกันเลยนะครับ ชี้จุดคมชัดลึกกันนะครับ นี่ขั้นตอนแรกก็จะดูโค้ดของหลวงพ่อเลยนะครับเนี่ยตรงห่วงนะครับ เนี่ย ก็จะต่อโค้ดชัดเจนนะครับตรงห่วงเลยนะครับ แล้วก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ไล่ตามขอบตามอะไรเหรียญท่านทำได้ชัดเจนมากนะครับ คมชัด ตั้งแต่เศียรไล่ลงมาตามไหล่ตามอะไรก็ถือว่า โอเคนะครับไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับคมชัด ทั้งหน้าตา ทั้งปากทั้งหน้าผากคมชัดนะครับ รอยนะครับ นะครับ ก็จะมีโค้ด นะครับดูชันกันชัดๆนะครับนี่ครับ ก็จะต่อโค้ดชัดเจนนะครับหนึ่งแปด หนึ่งแปดสามศูนย์นะครับ หลวงพ่อก็จะต่อโค้ดเป็นภาษาจีนนะครับ ดูรอบเหรียญก็โอเคนะครับชัดเจนสวยคมกริบนะครับ ก็จะพามาดูด้านข้างเหรียญนะครับ เหรียญก็จะขึ้นเป็น เนื้อเหรียญแบบนี้นะครับ คือเป็นเหมือนเหมือนเหรียญประกบ ประกบกันสองสีนะครับ แต่ว่าที่ผมดูดูแล้วเป็น เหรียญสองด้านประกบกันนะครับเนี่ยเป็นสองสี แต่ว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตาโค้ดก็จะเป็นเส้นๆเส้นๆนี้เหรียญก็หนา หนาชัด ดีนะครับ เนี่ยครับ ตาม ตามร่องตามอะไรนะครับ ตามร่องตามร่องเหรียญ ชัดชัด แล้วก็จะมาดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านข้างแล้วก็ดูด้านหลังครับ ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเสือหัวขาดนะครับนะนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆชัดๆกันนะครับ ครับ จะได้โฟกัสเห็นความสวยงามของเหรียญหน่อยนะครับ นี่ครับ เผยแผ่บุญบารมีหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อไฉนนะครับ ราคาไม่แรงนะครับพอเช่าหา เช่าซื้อกันได้นะครับเก็บไว้นะครับ ต่อไปพักหน้าราคาแรงขึ้นนะครับนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ชมกัน สวยงามนะครับด้านหลัง ด้านหลังเป็นเสือหัวขาดนะครับ ก็จะ เขาก็จะใส่อักขระเต็มที่นะครับสวย นะครับตามนี้เลยครับ สวยสวยชัดเจนครับ นะครับซ้ายขวา สวยเลยแล้วก็ เราก็จะสังเกตดีนะครับก็จะมีเส้นเสี้ยน เป็นจุดสังเกตความสวยงามอีก อีกเช่นกันนะครับเนี่ยครับ ตรงจะให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงเท้าเสือที่ว่าอยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีเส้นเสี้ยนเนี่ยครับจะมีเสี้ยนอยู่ประมาณสอง สองเสี้ยนสามเสี้ยนนะครับเนี่ยหนึ่งอันนี้ก็สองนะครับ ก็จะมีสามสี่ตรงหางตรงหางอีกด้วยนะครับ ครับเราต้องสังเกตกันดีๆนะครับ อ่าเป็นผ้าใหม่ก็ สามารถเลียนแบบกันได้นะครับความชัดเจนแต่ว่าองค์นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับผมจะเดี๋ยวจะให้ดูดูด้าน ด้านข้างนะครับเนี่ยครับ เสือก็จะนูนแบบแบบคมแบบคมชัดนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะนูนขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับ สวยนะครับนะครับ คมชัดประมาณนี้เลยนะครับ ก็นานาท่านใดสนใจก็เข้าไปชมเข้าไปดูกันได้นะครับในกลุ่มนะครับ เพจน้องพ่อไฉนนะครับ สวยงามนะครับ เป็นที่เหรียญที่ทำได้สวยมากนะครับ ก็เลย ได้บูชามา เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ได้เอามารีวิวให้นาๆได้รับชมเผื่อท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะได้เอามาทำคลิปให้นาๆได้รับชมกันนะครับ จะได้เห็นความสวยงามของเหรียญนะครับ มานี้นะครับ ชอบมากนะครับ ความสวยของของเหรียญนะครับ แกะได้แบบสุดยอดมากนะครับ แล้วก็พิธีอันเข้มขลังนะครับ หลวงพ่อ ของพ่อได้ปลุกเสก หลายเกจินะครับ เกจิหลายท่านนะครับ เข้ามาเข้าร่วมปลุกเสกนะครับ ก็เลยอยาก เป็นสะพานบุญ ให้ หลวงพ่อด้วยนะครับ ก็เลยเอามารีวิวทำคลิปให้นานาได้รับชมกันนะครับ เผยแผ่พุทธคุณอันเข้มขลังนะครับ นะครับด้านหลัง สวย ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังมันเสือหัวขาด ด้านหน้าเป็นเหรียญพรพ่อเพชรนะครับ สวย ดูครับหน้าแบบสวยๆนะครับ คมชัด ไม่มีที่ตินะครับ โอเคครับผม ด้านเหรียญก็จะเป็น เหมือนเหมือนเหรียญสองเหรียญประกบกันนะครับ เนี่ยมันแปลกตรงนี้นะครับ ผมก็เลยชอบนะครับ นะครับ แปลกๆ โอเคครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ นักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยนะครับ ถ้ามี วัตถุมงคลหรือ <coughs> เครื่องรางของขลังก็จะได้เอามา ทำคลิปให้นานาได้รับชมกันนะครับ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ คลิปก็จะลงวันเว้นวันนะครับ บางวันก็สองวันลงครั้งนะครับ วันลงครั้ง บางวันก็ต่อเนื่องนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมีเวลาหรือไม่มีเวลานะครับ แต่ ก็จะหาเวลาทำคลิปให้นานาได้รับชมนะครับ ก็โอเคครับผม ก็ขอกราบสวัสดีครับ